มานี่สิปอก
เฮ็ดหยังนี่นะ
สิปอกไว้ ฮะ ไหนฮะ
เฮ็ดหยัง แม่นหยังอันนี้นะ
ส้มปลา
ส้มปลา ส้มปลาน้อยเฮ็ดเอง เบิ่งแน่พี่น้องตา เบิ่งแน่ ส้มปลาแม่ย่าเฮ็ดเองเด้อ อันนี้บ่วงเอาค่ะ ไว้นี่คือเอาไว้ตัก พูนหอมๆ เป็นตาแซ่บ เฮ็ดเอง ปรุงเอง ขายเอง ถุงจักบาทนะ
ถุง 10 บาท
ถุง 10 บาท เงยหน้าขึ้นเดี๋ยวก็ป้อมกระปุกหน้าแท้ เออ <laughs> ถุงละ 10 บาท ขายจักถุงแล้วมื้อนี้นะ
สี่ถุงแล้ว
สี่ถุงแหละ โอ้ ได้ 40 บาทแล้ว ยังจักถุงบัดนี้นะ
จักสิได้จักถุง
เออ จักสิได้จักถุง อันให้ไว้นี่สามถุง ยังอยู่ในกระปุกนี่นำอีก แบ่งลูกกินนำอีกเด้อจ้า นี่นะ เหลือก็ขาย เออ ยิ้มแน่ แม่ค้าน่ะ <laughs> ต้นหอม บอกย่าหัวเฮ้อๆ อีกดู หัว หัว หัวดู หัวเฮ้อๆ หัวดังๆ น่ะ
อ๋อ ขี้มูก
<laughs> เอาขี้มูกสิออกก่อนวะ เอา หาแนวเช็ดขี้มูกแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ ไปละ ไปละ อุ่นน่ะ โอ้ย ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าบ้านนอก เออ แต่ละมื้อก็นั่งอยู่ตูบนี่แหละจ้า ขายเครื่องขายของ ลูกเต้าได้หยังมาก็เก็บเอามาให้ขายพู้นนะ ของขายเพิ่นได้นี่นะ เออ อ่ะ ขายมันๆ เด้อ